สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับตอนเช้าวันนี้ผมก็ทำคลิป ในการ live ด้วย EOS M ห้าสิบ นะครับ ผ่าน EOS Utility แล้วก็ใช้ OBS นะครับ แต่ในตัว EOS Utility เนี่ยเขาบอกมันก็จะมีหน่วงๆนิดนึงนะครับ มันก็ไม่มากหรอกครับ แต่ขึ้นอยู่กับความแรงของคอมพิวเตอร์ อะไรด้วยเราด้วยนะครับ เอส เอส ดี การ์ดจออะไรพวกนี้ก็มีผลนะครับ หรือเปล่านะ แต่ก็มีผลบ้างนะครับเพราะผมเคยลองแล้วว่าของที่ถ้าเป็นคอมที่บ้านผมเนี่ยจะก็จะแรงกว่า ที่ร้านนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊กคราวนี้เราจะมาลองโปรแกรมนะครับ ซึ่ง อาจจะ smooth กว่านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนจะคล้ายๆ EOS Utility นะครับต่อผ่านสาย usb เหมือนกันนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนกับใช้ Capture นะครับ Capture มันจะดีกว่า แต่เนื่องจากไอตัว EOS ห้าสิบ เนี่ยมันเป็น มันไม่ใช่ clean เอ็ม ดี ไดแท้นะครับ ก็คือถ้าเราเอาไปถ่าย ไลฟ์โดยการถ่ายพวกวัตถุนะครับ อ่าแล้วเราใช้เลือกโฟกัสติดตามใบหน้าเนี่ย มันจะไม่มีกรอบโฟกัสขึ้น ก็ผมสามารถไลฟ์ได้นะครับ พวกค่าคำสอนเกี่ยวอ่านหนังสอน พวกทำแบบฝึกหัดนะครับ เราถ่ายไปที่แบบฝึกหัดถ่ายไปที่ทำอาหารอะไรเงี้ยไม่ได้ถ่ายหน้าคนไม่เป็นปัญหานะแต่ถ้าเอาไปถ่ายหน้าคนปุ๊บมันจะมีกรอบ อ่านึกมันมันก็จะดูรำคาญนะครับ เราก็จะมาใช้โปรแกรม เราก็สามารถแต่เราก็สามารถทำได้ครับด้วยผ่านโปรแกรม เมื่อเช้าก็ทำ EOS Utility แล้ว แต่มันก็เขาว่ามันไม่ค่อย smooth เราจะมีโปรแกรมหนึ่งครับ เป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับแต่จะติดลายน้ำเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ลายน้ำแล้วจะจะใช้ยังไงโดยไม่ให้ติดลายน้ำก็มาดูนะครับ เราไม่ crack นะครับ ใช้กันตามปกติเลย โปรแกรมนี้คือตัว Sparko นะครับ sparkocam นะครับ อออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามานะครับ มาดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พิมพ์ sparkocam นะครับ ผมทำลิงก์ให้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเห็นสีเขียวนะครับว่าดาวน์โหลดกดไปหนึ่งครั้งนะครับ เวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชันสองจุดหกจุดเก้า นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเลย requirement ก็บอกว่าหลักๆ ก็คือต้องการ Pentium สองจุดศูนย์ แรม สี่ จิกนะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็ฟรีมีที่ว่างอยู่ เก้าสิบแปดจุดสี่ นะครับ display ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็กดดาวน์โหลดธรรมดานะครับ แล้วก็มาติดตั้ง ติดตั้งเสร็จก็จะได้โปรแกรม sparkocam ตัวนี้นะครับ อ่า นะครับตอนหน้ารูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่าผมก็จะต่อ EOS ห้าสิบ เนี่ย เราต่อด้วยการใช้ สาย usb ปกตินะครับ เสียบที่กล้องเปิดเหมือนเราใช้ EOS Utility เลยนะครับ นะครับ อันนี้นะครับนะเสียบสาย เสียบสายเข้าไปนะครับเหมือนเดิมเสียบเข้าคอมนะครับ ตาไม่ค่อยดีนะครับอีกนิดนึงนะครับ อ่านะครับเสร็จแล้วเราก็เปิด เปิดกล้องเหมือนปกติเลยนะครับ อ่า แต่มันมันก็ตอนแรกถ้ามันไป Utility เราไม่ต้องไปยังยังไม่ใช้นะครับแล้วมันถ้าเราเปิด sparkocam เนี่ย มันมันมันจะเปิด Utility อัตโนมัติแต่มันจะใช้ไม่ได้นะเพราะเรา connect กับ Sparko ไปแล้ว ครับ ตัว Sparko เนี่ยมันก็จะเห็นไหมมันจะบอกได้เลยว่ากล้องนี้เป็นรุ่นไหน นะครับ แล้วก็สามารถสั่งนะครับปรับ ปรับรูรับแสงได้ ครับปรับได้หมดนะครับเอา ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ อะไรเงี้ยจะ auto จะปรับเอาไว้ชัตเตอร์การวัดแสงอะไรตัวนี้ปรับได้หมดนะครับ พวกอะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่คราวนี้ แป๊บนึงครับ แต่คราวนี้นะครับสังเกตนะครับว่ามันจะมีตัว ตัวลายน้ำก็คือ watermark มาด้วยอ่าแต่เราจะทำยังไงนะครับโดยใช้ตัวเนี้ยแต่มีเราไม่มีให้ watermark เวลาที่เราใช้ OBS ได้นะครับมาทำกันตอนแรกครับแนะนำก็คือเลือก Preview Resolution ก่อนครับ ให้เป็นสูงสุดเลยนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์กับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้อ่ะ ความละเอียดนิดนึงเพราะเราต้องไปดึงออกนะครับ วิธีการก็คือง่ายๆก็ไปที่ OBS เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่เปิดที่ OBS เรานะครับ OBS เราก็มาที่ตรงนี้นะครับกดเครื่องหมายบวกที่ C ไหนเราจะใช้นะครับ แต่ตอนนี้ผม ยกตัวอย่างวิธีการเอา อ่า sparkocam นะครับเข้ามาใช้นะครับ กดบวกไปหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้ให้เลือก Video Capture Device นะครับ แล้วก็กดโอเคหนึ่งครั้ง นะครับ เลือกอ่ามันจะขึ้นวิดีโอให้เราเลือกเป็นที่ตัวเว็บแคมนะครับ ตัวนี้จะชัดกว่านะครับ ความรู้สึกผมนะครับ เราก็สามารถเลือก ครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ครับจริงๆมันจะเห็นไหมครับว่ามันติดตัวเครดิตอยู่นะครับ วิธีการผมก็เหมือนในตอนที่ใครดูไอ้ตัวที่ใช้ EOS Utility ก็คล้ายๆกันครับ เราก็ขยาย ไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ตัว เอา EOS เอ็ม ห้าสิบ มา live ผ่าน OBS นะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้ตัว program Spa sparkocam นะครับ ก็จะถูกนะครับ อีกก็ขออภัยนะครับ sparkocam นะครับ sparkocam อ่ะ หรือเปล่าเนาะผมก็ไม่แน่ใจอ่ะนะครับ ก็นะครับ ก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับทำงานก็เห็นไหมครับก็ auto focus ได้ปกตินะครับ ไม่มีกรอบไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ภาพผมว่าค่อนข้าง smooth กว่า ตัวที่เป็น EOS Utility เยอะเลยนะครับ อืม ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ก็สามารถใช้ได้แบบฟรีๆนะครับแต่ถ้าใครอยากจะใช้ให้มันดีไม่ติด ไม่ต้องมาขยายอย่างนี้นะครับ เราก็ไปจ่ายตังค์ได้นะครับ แต่ก็เดือนปีหนึ่งประมาณพันห้าครับที่ผมดูในเว็บถ้าเป็นแบบ Canon นะครับ ก็แค่นี้ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไร ครับแล้วก็กดสตรีมมิ่งได้เลยนะครับ ถ้าใครจะไป stream ไป live นะครับ ก็เอาโค้ดใส่กดสตรีมมิ่งได้เลยนะครับ วิธีการไลฟ์ผมก็เคยทำสอนไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านู้นนานมาแล้วนะครับ ไปลองหาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ตามไปแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ สวัสดีครับ